สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pattani style วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปเที่ยววัดนาประดู่นะครับ อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับ เรามาชมกันสิว่า วัดนาประดู่เนี่ยจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรและมีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราไปเที่ยวชมวัดนาประดู่ได้เลยครับ สำหรับวัดนาประดู่นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษม หมู่หนึ่ง ตำบลนาประดู่ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานีครับ หากใครที่มาตำบลนาประดู่นะครับ ให้ลองสังเกตขวามือครับ จะมีป้ายของวัดอยู่ วัดนาประดู่นี้นะครับ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เป็นพื้นที่ที่มีเนินสูงนะครับ สมัยก่อนนะครับ หน้าวัดนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนา ส่วนด้านหลังวัดห่างออกไปสักประมาณ สอง กิโลเมตร ก็จะเป็นเชิงเขาสันกลาคีรีนะครับ สำหรับวัดนาประดู่แห่งนี้นะครับ ก็มีเจ้าอาวาสรูปที่สองครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ขึ้นชื่อ ขนานนามไปทั่วนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อปานหรือหลวงปู่ปานนะครับ ซึ่งรูปเสมือนของหลวงพ่อปานนะครับ ก็ได้ประดิษฐานอยู่ณอาคารที่สวยงามแห่งนี้เลยครับ วัดนาประดู่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ ครับ เดิมทีมีชื่อว่าวัดกัทธลิวันนะครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อย ในวันที่ ยี่สิบ มกราได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นชื่อวัดนาประดู่ครับ วัดนาประดู่แห่งนี้นะครับ ก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆเลย ด้านหน้าที่ผมจะพาไปชมนี้นะครับ ก็จะเป็นกุฏิหลังเก่าของพระอาจารย์ทิม เป็นกุฏิที่สร้างขึ้นในสมัยโบราณนะครับ พระอาจารย์ทิมเป็นผู้สร้างวัตถุมงคลรูปเหมือนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ เป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยครับ ภายในวัดนะครับ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ ให้ท่านได้ชมพักผ่อนหย่อนใจครับ กุฏิของพระอาจารย์ทิมนี้นะครับ ก็สร้างด้วยไม้เกือบทั้งหลังครับ เป็นกุฏิทรงไทยยกพื้น กุฏิแห่งนี้นะครับ ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ครับ จึงเป็นสภาพอย่างที่เห็นเลยครับ สวยไหมครับ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากเลยครับ ถัดไปนี้นะครับ ก็จะเป็นหอระฆังของวัดนาประดู่ครับ ส่วนอาคารด้านข้างที่ติดกับหอระฆังนี้นะครับ ก็จะเป็นอาคารศาลาการประเรียนครับ ศาลาการประเรียนนี้นะครับ ก็จะมีไว้จัดงานกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาครับ ตัวอย่างเช่น วันเข้าพรรษาเป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดนาประดู่ครับ จะสังเกตว่ามีต้นไม้สูงเยอะแยะมากมาย รวมถึงมีต้นไม้ประดับมากมายอีกด้วยครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาชมเรือพระของวัดนาประดู่ครับ เรือพระนี้นะครับก็จะใช้ในวันชักพระหรือวันลากพระครับ ของเทศกาลที่มีชื่อเสียงของชาวภาคใต้นะครับ เทศกาลนี้จะจัดในวันออกพรรษาของทุกๆปีครับ สำหรับการลากพระหรือเรือพระนี้นะครับ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ เป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญของชาวใต้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ผมอัดคลิปวิดีโอคลิปนี้ขึ้น ตรงกับอีกหนึ่งประเพณีของชาวใต้ครับ นั่นก็คือประเพณีทำบุญศาสตร์เดือนสิบครับ หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งที่ชาวใต้เรียกกัน และคุ้นเคยกันนะครับ นั่นก็คือวันชิงเปรตครับ วันนี้นะครับ ลูกหลานทุกท่านก็จะนำข้าวปลาอาหารนะครับ มาสักการะและเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วครับ เทศกาลศาสตร์เดือนสิบนี้นะครับ ก็จัดขึ้นเป็นประจำในทุกๆปีครับ ในปีนี้นะครับ วัดนาประดู่ก็ได้จัดกิจกรรมทำบุญศาสตร์เดือนสิบขึ้น อยู่ภายใต้การรักษามาตรการการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นะครับ โดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้ามาภายในวัด และให้ประชาชนทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัย เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับวัดนาประดู่น่าเที่ยวใช่ไหมล่ะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชมวัดนาประดู่กันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ในครั้งหน้านั้นสถานที่ถัดไปที่ผมจะพาไปเที่ยวคือที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ